สวัสดีครับน้องๆชาวห้องเรียนสีเขียวทุกคนนะครับ พี่ชื่อพี่ต้นกล้านะครับก็ วันนี้พี่ก็จะพาน้องๆเข้าสู่ การ คิดค่าหน่วยไฟฟ้านะครับแล้วก็การคิดค่าไฟนั่นเอง โอ้ พี่ครับพี่ครับทำไมถึงต้องคิดด้วยเหรอครับพี่ครับพี่ครับคิดค่าไฟแล้วมันยากไหมอะอะไรอย่างงี้ทุกคนอาจจะเกิดคำถามอะไรอย่างงี้ขึ้นใช่ไหมแต่ว่า พี่ก็ขอบอกว่าจริงๆมันยากแค่การคิดตัวเลขนั่นแหละก็อาจจะไม่ชอบกันก็ใช้เครื่องคิดเลขก็ได้นะครับแล้วคอนเซปต์ของมันคือแล้วทำไมเราต้องคิดค่าหน่วยไฟฟ้าด้วยล่ะครับหรือทำไมเราต้องคิดค่าไฟเออ เพราะว่าการคิดค่าหน่วยไฟฟ้าเนี่ยมันมีประโยชน์แบบหลายอย่างเลยนะคือไม่ว่าจะเป็นแบบการนำไปสู่การคิดคาร์บอนว่าเราปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ไปเท่าไหร่ไปกี่แบบ carbon footprint คาร์บอนอะไรอย่างนั้นนะแล้วก็ การคำนวณค่าไฟเนี่ยมันก็มีผลต่อการที่เราวางแผนว่าเดือนนี้เราค่าใช้จ่ายเราจะเป็นยังไง เราต้องเก็บตังค์ไว้จ่ายค่าไฟเท่าไหร่ อะไรอย่างงี้นะแล้วก็ การที่ เราแบบรู้ว่า ไอ้หน่วยไฟฟ้าแบบไอ้เครื่องไฟฟ้าเนี่ยมันใช้ไปกี่หน่วยไฟฟ้าอะเราก็จะรู้ว่าเออไอ้เครื่องนี้เราไม่ค่อยได้ใช้นี่แล้วทำไมถึงหน่วยไฟฟ้ามันขึ้นก็อาจจะเป็นเพราะเครื่องนี้หรือเปล่าเราก็จะได้เอามันออกหรือว่าเปลี่ยนเครื่องใหม่ที่มันมีหน่วยไฟฟ้าที่กินน้อยลงมาเพื่อทำให้เราประหยัดขึ้นนะครับ งั้น มาต่อกันเลยนะก็คือเริ่มต้นที่การคิดค่าไฟนะครับการคิดค่าไฟเราสามารถคำนวณได้จากการนำค่าไฟฟ้าในหน่วยกิโลวัตต์มาคูณกับจำนวนชั่วโมงในการใช้เครื่องไฟฟ้านั่นเองนะครับ จริงๆมันเรียกว่าการคิดค่าไฟไม่ได้นะครับมันคือการคิดค่าหน่วยไฟฟ้านั่นเองนะครับเออ <coughs> ซึ่ง ไอ้ที่พี่บอกว่าเอ้ากำลังไฟฟ้าในหน่วยกิโลวัตต์มันคืออะไรนะกำลังไฟฟ้าในหน่วยกิโลวัตต์ของพี่เนี่ยหมายความว่าเครื่องใช้ไฟฟ้านั้นน่ะใช้กำลังไฟฟ้าในหน่วยกิโลวัตต์เท่าไหร่ ถามว่าจะรู้ได้ไงก็คือ เราอาจจะรู้จากการที่มันมีฉลากข้างกล่องที่เราซื้อมาหรือว่าฉลากข้างแบบผลิตภัณฑ์อะไรเงี้ยว่าแบบโอเคหลอดไฟดวงนี้กินไฟประมาณ100วัตต์อะไรอย่างงี้นะมีกำลังไฟฟ้าประมาณ100วัตต์หรือตู้เย็นตู้นี้มีกำลังไฟฟ้าที่ 3,000 วัตต์อะไรอย่างงี้มันก็จะมีบอก แล้วพี่ครับพี่ครับที่พี่บอกมามันเป็นหน่วยวัตต์ไม่ใช่เหรอครับแล้วทำไมถึง พี่บอกว่าให้ใช้กิโลวัตต์ล่ะครับก็เพราะว่าหน่วยไฟฟ้าเนี่ยจะคิดจากการที่เราใช้ หน่วยกิโลวัตต์ต่อชั่วโมงนั่นเองนะครับ ก็กิโลวัตต์ต่อชั่วโมงกิโล วัตต์ ต่อชั่วโมง โอเค เราอาจจะเห็น หน่วยนี้ ในการคิดคำนวณหน่วยไฟฟ้านั่นเองนะครับ แล้วจำนวนชั่วโมงที่ใช้เครื่องไฟฟ้า นั้นใน 1 วันพี่หมายถึงอะไรเหรอครับ ก็หมายถึงว่า เราอะใช้เครื่องไฟฟ้านั้นน่ะ โดยเฉลี่ยแล้วประมาณกี่ชั่วโมงอะเราก็จะคิดค่าไฟตามนั้นเลยอะฮะเช่น กิโลวัตต์เนี่ยเราสมมุติเราว่า อืม อย่างหลอดไฟก็ได้หลอดไฟอันหนึ่งใช่ไหม โอเคหลอดไฟ เนี่ยมันประมาณ 0.1 กิโลวัตต์ อืม มันก็คือการเอา 100 วัตต์เนาะหารด้วย 1,000 นั่นแหละเราก็จะได้หน่วยกิโลวัตต์ออกมา เป็น 0.1 กิโลวัตต์ ไอ้ตรงนี้แหละที่เราจะเอาไปคิด สมมติว่า อะถ้าเราเปิด 1 ชั่วโมงมันก็จะเป็น 0.1 กิโลวัตต์ถ้าเราเปิดเป็น 2 ชั่วโมงก็จะเป็น 0.2 กิโลวัตต์ถ้าเปิดเป็น 3 ชั่วโมงก็จะเป็น 0.3 กิโลวัตต์ โอเค ประมาณนี้นะอันนี้คือคอนเซ็ปต์ของมัน เรามาต่อกันเลยนะครับ ก็คือเรื่องของสูตรนั่นเองโอเคสูตรถามว่าเรามีกี่สูตรโอเคเรามารู้จักกับสูตรแรกก่อน กรณีที่ให้หน่วยไฟฟ้ามันเป็นหน่วยวัตต์นะครับ วัตต์นะหน่วยวัตต์ โอเควัตต์ นี่ นะ <coughs> ให้นำค่ากำลังไฟฟ้าไปหารด้วย 1,000 เหมือนเมื่อกี้ที่พี่บอกนะ โอเคเราจะได้ว่า เราจะได้ค่ากำลังไฟฟ้าเนี่ยในหน่วยกิโลวัตต์มาแล้ว หน่วยกิโลวัตต์เห็นไหม แล้วนำไปคูณกับชั่วโมงที่เราใช้งานต่อวันเราก็จะได้ว่าจำนวนหน่วยไฟฟ้าที่เราใช้ต่อวันเนี่ยมันคือเท่าไหร่นั่นเองนะครับตามสูตรนี้ ว้าวนี่เลย โอเค อย่างเช่นเมื่อกี้ที่พี่ยกตัวอย่างไฟหลอดไฟใช่ไหมหลอดไฟ โอเค 0. จุด อ๋อโอเคมาใหม่100 วัตต์ว้าว100 วัตต์ 100 วัตต์โอเคหารด้วย 1,000 ใช่ไหม แล้วก็คูณด้วยเท่าไหร่ชั่วโมงการใช้งานต่อวันพี่บอกว่าโอ้พี่ใช้แบบไม่ค่อยเยอะหรอกพี่อยู่บ้านไม่ค่อยเยอะ3 ชั่วโมงอะไรอย่างงี้จะเป็น 0.1 คูณ 3เท่ากับเราใช้ไฟฟ้าไป 0.3 ยูนิตนั่นเองนะครับ โอเคประมาณนี้นะ เราใช้หน่วยไฟฟ้าไป 0.3 ยูนิตหรือหน่วยก็ได้หน่วยโอเคหน่วย อือฮึ นั่นแหละมันเหมือนกันนะครับพี่อาจจะเรียกสับไปสับมาระหว่างหน่วยกับยูนิต ทีนี้ มันมีสูตรหนึ่งก็คือ ถ้าเขาให้กิโลวัตต์มาเลยล่ะ ก็ทำไงก็ให้เรานำค่ากำลังไฟฟ้าเนี่ยที่เป็นหน่วยกิโลวัตต์เนี่ยไปคูณกับชั่วโมงในการใช้งานต่อวันได้เลยเราก็จะได้ค่าของจำนวนหน่วยไฟฟ้าต่อวันมาแล้วนะครับไม่มีอะไรยากนะอันนี้ก็คือไม่ต้องหาร 1,000 นั่นเองนะครับถ้าเขาให้หน่วยกิโลวัตต์มาแล้วโอเค ต่อมาเราจะไปพูดถึงเรื่องอัตราก้าวหน้านะครับ ถามว่าทำไมเราถึงต้องรู้เรื่องนี้ เพราะว่า นอกจากเราจะรู้ว่าเราใช้ค่าไอ้ใช้ไฟไปกี่หน่วยแล้วเนี่ย เราต้องรู้ด้วยว่าเราใช้ไอ้หน่วยไฟฟ้าที่เราใช้ไปทั้งหมดเนี่ย เราต้องจ่ายเงินกับมันทั้งหมดกี่บาท ซึ่งมันคิดจากอัตราก้าวหน้านั่นเอง โอเค อัตราก้าวหน้าคอนเซปต์ง่ายๆนะครับ คือการที่เรายิ่งใช้หน่วยไฟฟ้าเยอะอะ มันก็จะทำให้เราต้องจ่ายเงินเยอะขึ้นตามหน่วยไฟฟ้านั้นด้วย แต่มันจะแบ่งเป็นช่วงๆนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูกันต่อไป คือมันอาจจะประมาณว่าเรา มันอาจจะไม่ค่อย make sense มาก เพราะว่า อ่ะ พี่ครับ ทำไมถึงแบบอย่างของเนี่ยเราซื้อเยอะๆอะมาทีนึงแล้วเขาแบบว่ามีส่งฟรี หรือแบบว่า มีแบบถ้าเป็นพวกขายปลีกขายส่งอะไรพวกนั้น ก็แบบ ยิ่งซื้อเยอะก็ยิ่งราคาถูกไม่ใช่เหรอครับ ราคาต่อชิ้น อ๋อ มันไม่เหมือนกันนะครับน้อง คือไฟฟ้าเนี่ยโดยทั่วไปแล้วที่ถามว่าทำไมต้องใช้ ทำไมถึงแบบยิ่งใช้เยอะแล้วมันต้องยิ่งจ่ายเยอะด้วยล่ะครับ ก็เพราะว่า โหลดไฟฟ้าของเรามันก็ยิ่งสูงขึ้น แต่อันนั้นมันลึกเกินนะ ก็เอาเป็นว่าจำแค่ว่าอัตราก้าวหน้าคือ ยิ่งใช้เยอะ ยิ่งจ่ายเยอะนั่นเองนะครับ โอเค อันนี้คือช่วงที่พี่บอกนะครับ เราจะแบ่งเป็น 7 ช่วงย่อย เห็นไหม Oh my gosh โอเค 7 ช่วงย่อย ไม่สปอยนะ เมื่อกี้ไม่สปอย ไม่ได้สปอย โอเค 7 ช่วงย่อย ก็จะมีตรงนี้ใช่ไหม 1-15 หน่วยแรก 16-25 หน่วย 26-35 หน่วย 36-100 หน่วย 101 ถึง 150 หน่วย 151 ถึง 400 หน่วย แล้วก็ 401 หน่วย เป็นต้นไปนั่นเองนะครับ อยู่ตรงนี้เห็นไหม มันราคาต่อยูนิตมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เป็นคอนเซปต์ของอัตราก้าวหน้าเลยนะครับ อ้าวแล้วพี่ แล้วผมจะคำนวณต่อไปยังไงอะครับ ทีนี้พี่ก็จะมี คอนเซปต์ของอัตราก้าวหน้าไปประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันของพี่ให้ดู1ข้อ หรือเป็นตัวอย่างนะครับ โอเค ตัวอย่างนี้คือเดือนนี้บ้านพี่ Nong Kla ใช้ไฟฟ้าเนี่ยไปทั้งหมด 822 หน่วย เดือนนี้พี่ Nong Kla จะต้องจ่ายค่าไฟฟ้าทั้งหมดกี่บาทนั่นเองนะครับ เอ แล้วมันทำยังไงล่ะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกไปมันมีช่วงใช่ไหม แล้วโอ้พี่มันจะยุ่งยากไหม มันจะอะไรยังไงไหม โอเค เดี๋ยวพี่มีตัวช่วยให้ โอเค มาดูกันนะครับ เราก็จะคิด เห็นไหม อันนี้คือพี่ยกตัวอย่างนะ พี่คิดนะ ก็คือให้เราดูจากอัตราการก้าวหน้าก่อน โดยที่ ดูว่าค่าหน่วยไฟฟ้าที่เราใช้นั้นนะมีค่าเกินค่าสูงสุดในเงื่อนไขไหน เช่น ค่าสมมติว่าพี่บอกว่าพี่ใช้ไฟไป 400 หน่วย เราจะหยุดคิดที่ไหนนะครับ ก็หยุดคิดที่ขั้นที่ 6 ถูกไหม อ่ะ ดูนะ โอเค ขั้นที่ 6 มันคืออะไร ขั้นที่ 6 มันคือตรงนี้ถูกไหม ขั้นที่ 6 มันคือตรงนี้ 400 หน่วย ก็พอดีเลย มันไม่ได้เกิน มันไม่ได้ถึง 401 หน่วยนี่ โอเค มันก็หยุดคิดแค่ตรงนี้ถูกไหม ประมาณนั้นนะ โอเค ก็จะคิดอย่างนี้ โอเค วิธีคิดนะ 15 เนี่ยมันมาจาก เดี๋ยวพี่จะกรอบมาให้ดู โอเค กรอบอันนี้มาก่อน โอเค แปะเลยละกัน แปะมันเลยละกัน อ่ะ โอเค 1 ถึง 15 หน่วย คือพี่คำนวณอย่างนี้นะ พี่จะเอาตัวท้ายเนี่ยมาใส่ข้างหน้าก่อน 15 แล้วลบด้วย 1 ก็คือตัวแรกออก แล้วถามว่าทำไมต้องบวก 1 เพราะว่า 1 ถึง 15 เราไม่ได้มี 14 ตัว แต่เรามี 15 ตัว เพราะงั้นสูตรเนี้ยจะใช้ได้กับทุกอันเลยครับน้องๆ ก็คือเอาตัวท้ายใช่ไหมลบด้วยตัวหน้าสุด เอาตัวท้ายลบด้วยตัวหน้าสุด แล้วบวกด้วย 1 เข้าไป เราก็จะได้ว่าเราในช่วงนั้นเราใช้ไฟฟ้าทั้งหมดกี่หน่วยนั่นเอง เอาปรากฏว่าที่ได้มาแล้วช่วงแรกใช้ 15 หน่วย ช่วง 2 ใช้ 10 หน่วย ช่วง 3 ใช้ 10 หน่วย ช่วง 4 ใช้ 65 หน่วย ช่วง 5 ใช้ 50 หน่วย ช่วง 6 ใช้ 250 หน่วย ส่วนช่วง 7 เนี่ยก็คือเราเอาจำนวนหน่วยไฟฟ้าทั้งหมดของเรานะครับ ก็คือเมื่อกี้พี่บอกว่าพี่ใช้ไป 822 หน่วย โอเค ก็เอามาลบกับ 401 ที่เป็นหัวตรงนี้ โอเค เราก็จะได้จำนวนหน่วยที่เราต้องจ่ายนั่นเองนะครับ ต้องจ่ายในที่เหลือนั่นเอง โอเค จากนั้นเราก็ไปคูณกับค่าตรง unit แต่ละอันของมันได้เลย ซึ่งตรงเนี้ยพี่คิดมาให้แล้วเป็นเลขประมาณนี้ ถ้าน้องๆอยากคำนวณเองหรือใช้เลขเองใหม่ก็ทำได้เช่นกันนะครับ ก็เห็นไหม ก็เอาไปคูณกับหน่วยค่าของหน่วยนั้นได้เลย โอเค แล้วก็สุดท้ายแล้วก็ต้องเอาเงินมารวมกันครับผม โอเค นี่ อันนี้คือเงินตอนรวมนะ คือเอาอันแรกใช่ไหม เห็นไหม เอาค่าของอันแรกบวกอันที่2บวกอันที่3บวกอันที่4บวกอันที่5บวกอันที่6บวกอันที่7โอเค ก็จะได้ออกมาเป็น 3,448.94 บาทนั่นเอง โอ้โห เลขนี่ช่างเยอะซะเหลือเกินนะครับ พี่ก็จะจ่ายค่าไฟเท่านี้บาท ต่อมานะครับ เป็นทิปเล็กๆน้อยๆของพี่ โอเค บอกว่าถ้าเราใช้หน่วยไฟฟ้าเท่ากับ 16 หน่วย ให้เราเอาเงินรวมของ 15 หน่วยแรกไปคำนวณกับในข้อที่แล้ว ก็คืออะไร ก็คือ 15 หน่วยแรกก็คืออันนี้ 35.23 หน่วย โอเค คือ 2.23 บาท ไปคำนวณกับมาบวกกับ 1 เพราะอะไร เพราะว่าเราใช้ 16 หน่วยถูกไหม แล้ว 16 หน่วยมันก็คือเราใช้ไป 15 ก็เหลือ 1 หน่วยถูกไหมครับ ก็เป็น 16 ใช่ โอเค ก็เป็นเหลือ 1 หน่วย แล้วก็เลือกบวก 1 หน่วยตรงนี้ แล้วก็จะเหลือราคาในเงื่อนไขที่ 2 ในอัตราก้าวหน้าได้เลย ก็คือเราสามารถคิดในอัตราก้าวหน้า ราคาในอัตราก้าวหน้าของเงื่อนไขที่ 2 ได้เลย ก็คือตรงนี้นั่นเอง ตรงนี้นะ ตรงนี้ โอเค เดี๋ยวพี่แปะไว้ให้ก็ได้ โอเค หน่วยที่2หน่วยที่2คือหน่วยนี้นะ หน่วยนี้ โอเค ถ้าเราใช้หน่วยไฟฟ้าเท่ากับ 16 หน่วยเหมือนเดิม นั่นคือเราสามารถนำ 35.23 บาทที่บอกไปเมื่อกี้ไปบวกกับราคาของหน่วยที่ 16 ได้เลย ซึ่งเราจะได้เป็น 35.23 บวกกับ 2.9982 บาท แล้วก็จะได้เป็น 38.23 บาทนั่นเองนะครับ เราก็สามารถใช้จำนวนตรงนี้ที่พี่คิดมาถึงแค่ตรงนี้นะ ถึงแค่ตรง 1,055.45 บาท ตรงเนี้ยถ้าสมมติว่าเราใช้เกิน 401 หน่วย เราสามารถเอาตัวเลขเนี้ยไปบวกได้เลย แล้วเราก็คิดแค่ตรงนี้มา มันก็จะเร็วขึ้นถูกไหมครับ โอเค เอามา อันนี้คือแบบทดสอบ มันก็ไม่ใช่แบบทดสอบ แต่ว่าพี่อยากให้มันเป็นโจทย์การประยุกต์ใช้งานจริงๆ แบบเหมือนเราแบบอยู่ในบ้านจริงๆ อะไรอย่างนี้นะ ก็โอเค ถ้าบ้านของพี่แอลมีหลอดไฟ 10 ดวง ที่มีกำลังไฟดวงละ 100 วัตต์ พัดลม 4 ตัวมีกำลังไฟตัวละ 75 วัตต์ แล้วก็มีตู้เย็นอีก 2 ตู้กำลังไฟตู้ละ 3,000 วัตต์ โอ้ โดยพี่แอลเปิดเครื่องใช้ไฟฟ้านี้ทั้งหมดไว้เวลา 5 ชั่วโมงใน 1 เดือน พี่แอลต้องจ่ายค่าไฟเท่าไหร่ แต่ว่ามันไม่ค่อย make sense ใช่ไหม แต่พี่แค่ยกตัวอย่างมาเพราะว่าอยากให้คำนวณง่ายๆนะ โอเคนะ ถ้าเราเข้าใจโจทย์แล้ว เดี๋ยวพี่จะอธิบายโจทย์เข้าไปในอีกรอบหนึ่งเขาบอกว่า ทีนี้พี่ก็จะมาจัดแจงว่า โอเค 1 คือหลอดไฟ 10 ดวง ดวงละ 100 วัตต์ ก็ทำไป ทำตามสูตรไปก็คือ 100 คูณด้วย 10 เห็นไหม 100 คูณด้วย 10 หารด้วย 1,000 แล้วก็จะได้หน่วยในกิโลวัตต์มาทำกับเดียวกับพัดลมแล้วก็ตู้เย็น ทีนี้เราก็เอากิโลวัตต์มาบวกกันก่อน เพราะว่าตามสูตรแล้วเราต้องเอานี่ใช่ไหมครับกำลังไฟฟ้าในหน่วยวัตต์หารด้วย 1,000 และคูณด้วยชั่วโมงการใช้งานต่อวัน แต่ถ้าเราทำแบบแยกกันแล้วก็คูณด้วยชั่วโมงไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็จะยากใช่ไหม เราก็เลยต้องคิดกิโลวัตต์รวมก่อนว่าเท่าไหร่ เราใช้ไปกี่กิโลวัตต์ ก็ปรากฏว่ามันคือ 1.1 กิโลวัตต์นะ ไม่ใช่ พี่เขียนผิด โอเค ขอโทษ เป็น 7.3 โอเค 7.3 กิโลวัตต์นั่นเอง แล้วก็เราใช้ไฟฟ้าไป 7.3 คูณ 5 เท่ากับ 36.5 ยูนิต หรือ 36.5 หน่วยนั่นเองนะครับ แล้วก็มาคำนวณค่าไฟฟ้ากัน ก็อย่างที่พี่บอกนะ ก็คือพี่ดึงค่าจากตรงนี้มาเลย เพราะว่า <coughs> อย่างตรงนี้ใช่ไหม15หน่วยแรกก็คือถึง15ถึง25แล้วก็ถึง35ใช่ไหมแล้วก็เราก็เอาสามารถเอาค่าไฟฟ้าที่พี่คิดของ3อันแรกอะมาบวกกันแล้วก็บวกด้วยค่าไฟฟ้าที่เราเหลือเอ้ยหน่วยไฟฟ้าที่เราเหลือได้เลยก็คือพี่จะคำนวณอย่างนี้3อันแรกใช่ไหมบวกกันแล้วก็บวกกับสูตรที่พี่เคยให้ไปถูกไหมครับก็คือเอาอันมากอะครับอันมากอะตั้งอย่างนี้แล้วก็ลบด้วยตรงข้างหน้าอย่างนี้ถูกไหมอันมากตั้ง อันมากตั้งถูกไหมครับ ก็เอาอันมากเนี่ยตั้งแล้วก็ลบด้วยอันน้อย ก็จะได้ว่าเราแล้วก็บวกด้วยหนึ่งด้วยนะอย่าลืมบวกด้วยหนึ่งอือฮึแล้วก็คูณด้วยราคาในหน่วยกิตโอเค หน่วยกิตอะไรล่ะ หน่วย unit นะครับ ก็เราก็จะได้ว่า อันนี้มาบวกกันแล้วได้ 97.52 แล้วก็บวกด้วยที่พี่ลบมาเมื่อกี้คือตรงนี้เราจะเหลือ 1.5 หน่วยที่ยังไม่ได้ใช้ที่เรายังไม่ได้จ่ายที่เรายังไม่รวมกับตรงนี้ ก็คูณด้วยราคาต่อ unit ในอัตราก้าวหน้านั้นๆนะครับ เราก็จะได้ 5.44 แล้วมาบวกกันเราจะได้ว่า โอ้ พี่แอลเนี่ยเราต้องจ่ายที่แบบใช้ค่าไฟฟ้าไปที่เราใช้เครื่องไฟฟ้าเนี่ย 5 ชั่วโมง ด้วยราคา 102 บาทจุด96 สตางค์นี่แหละครับ ก็เป็นการ introduce หรือการเริ่มต้นเข้าสู่การคิดค่าหน่วยไฟฟ้า หรือการคิดค่าไฟฟ้าเบื้องต้นเองนะครับ ซึ่งวันนี้พี่ก็หมดเวลาแล้วแหละแล้วก็พี่อยากจะขอบคุณน้องๆที่ตั้งใจฟังนะครับ แล้วก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ